วันนี้เรามาทำบราวนี่สูตรเนื้อ fudge เนื้อที่แบบชุ่มฉ่ำนะคะทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยค่ะ นำเนยสดแล้วช็อกโกแลตมาละลายค่ะ จะตุ๋นก็ได้นะคะ ถ้าหากว่ากลัวไหม้ไฟพักไว้ก่อน พอมันฟูเล็กน้อยเข้ากันดีก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป ค่อยๆเทเดี๋ยวไข่จะสุกเทแล้วก็คนไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันสุกนะคะ เพราะว่ามันก็ยังร้อนอยู่ช่วยทำให้น้ำตาลละลายด้วยนะคะ แฟสำเร็จรูปใส่น้ำร้อนนิดเดียวนะคะ กลิ่นวานิลาคนให้เข้ากันใส่แป้งกับผงโกโก้ เราจะคนไม่นานนะคะ คนให้ส่วนผสมแป้งหมดก็ใช้ได้เลยค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปนี่จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำคนจนไม่เห็นเม็ดแป้งแล้วก็เอาพิมพ์มาใส่เลยนะคะ นำไปอบเลยค่ะ หลังจากสิบนาทีนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไฟล่างอย่างเดียวนะคะ ผ่านไป สามสิบห้า นาทีนะคะ เรามาเช็คดูว่าบราวนี่สุกหรือยัง ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะข้างใน